เคล็ดลับ 5 สิ่งมงคลที่ควรทำเมื่อออกรถคันใหม่สำหรับสายมู ถ้าใครอยากรู้ วันนี้CARSOME จะนำมาบอกกันครับ เตรียมวัตถุมงคลมาบูชาในรถสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือการนำวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางต่างๆ มาบูชาให้เราเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นว่านตะกรุดพระเครื่อง อันนี้ก็เลือกแล้วแต่ความสบายใจของเราเลยนะครับ เริ่มขับรถไปทางทิศเหนือ เพราะทิศเหนือนั้นหมายถึงทิศแห่งการรับทรัพย์ ดังนั้นเมื่อเราออกรถคันใหม่เนี่ยก็ต้องมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือเลยครับ ถือเป็นการรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ แต่ก่อนที่จูเนียร์จะพาทุกคนขับออกไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหารถมือสองดีๆสักหนึ่งคัน ก็แนะนำที่CARSOME เลยนะครับ CARSOME คือแพลตฟอร์มซื้อขายรถยนต์มือสองออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบครบวงจร โดยมีรถให้เลือกสรรได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะ ลูกค้าทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ทั้งการซื้อรถคันใหม่ หรือขายรถคันเก่า โดยการให้บริการจากพนักงานของCARSOME อย่างมีมาตรฐานครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของCARSOME ไว้เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ครับสำหรับวันนี้จูเนียร์CARSOME ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย